การเดินทางของรถมือสองตอนเดชอุดมมี ที เอฟ อาร์ เมื่อคืนผมอยู่ที่ร้านจวดจวดครับ สนับสนุนโดยพี่ตัวอีกแล้ว ตัดภาพมาตอนเช้าเลยละกัน ผมเดินทางด้วย วีออสครับ มาที่ร้านนี้ ปากหม้อเจ๊โรบอทหุ่นยนต์ เพื่อนๆก็ดูสิ ตามฉายาเจ๊เขาเลย หยิบจับเร็วมากๆเลยครับ เจ๊บอกมึงไปนั่งกินตรงนั้นไปถ่ายอยู่ได้ ผมได้มาแล้วเพื่อนๆ main course อาหารจานหลัก ปากหม้อเจ๊โรบอทสุดฟิน ต่อด้วยขนมกุ้ยช่าย แปด ลูก ของคาวกันบ้างแหนมเนือง และตบท้ายด้วย dessert ของหวานขนมถ้วยอีก แปด ชิ้น เดี๋ยวจะมาไม่ถึงอุบลนะครับ เพื่อนๆบอก recommended แนะนำเลยก๋วยจั๊บ อันนี้เนี่ยแนะนำแล้วใช่ไหมครับ recommended เลยนะ หา coffee break หรือกาแฟกินกันดีกว่าครับ ที่นี่เขาตกแต่งแนว politic หรือแบบการเมืองการปกครองนะ นั่งชิลๆ สั่ง butter bread ขนมปังทาเนยมากินกับโกโก้เล่นดีฝ่า ชื่อร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอยู่ในซอยอ่ะ ช่วงเที่ยงมาเติมพลังกันดีกว่า เพราะว่าผมจะต้องเดินทางไปที่อำเภอเดชอุดม ก็บังเอิญมาเจอร้านนี้ครับเซียงกงเดชอุดม ที่นี่เขามี Family Cat ด้วยอ่ะกรงเบ้อเริ่มเลยล่ะ ร้านนี้นะครับขายอะไหล่รถยนต์ แล้วก็เพื่อเลี้ยงแมว หรือเลี้ยงแมวเพื่อขายอะไหล่รถยนต์ เอ้ยเพื่อนๆแวะผ่านไปผ่านมาจะหาอะไหล่รถยนต์ก็แวะที่นี่ได้นะครับเซียงกงเดชอุดม เดินทางมาถึงเดชอุดมแล้วเจอแล้วจะ ที เอฟ อาร์ เจ้าของเขาบอกเข้าศูนย์มิตซูบิชิตลอดอามิน่าแคเรีย ที ซี แอล รถมีสภาพพร้อมซ่อมนะครับรั่วทั้งหมด สิบแปด จุด มีน้ำขังเล็กน้อยโช้คแตก สี่ ต้น ด้านหลังนะครับเป็นแบบ แปด ที่นั่ง การเดินทางของรถมือสองทริปนี้ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆกันคลิปหน้านะครับรับซื้อรถทั่วประเทศให้ราคาต่ำที่สุดในตลาด